ทุกคนเครื่องเข้าไมแล้วนะนี่ตัวนี้ติดตามเพกไว้เลยบอกเลยเครื่องเข้าไม่ตัวนี้สุดส่งเสือ้อยาาพาดเลยสวยๆทางนั้นนะจะมีแค่สองลายลายมีฟูแหลดตัวนี้คาเพมีให้ลูกค้าเต็มสปีดบอนเลยเดอร์เสื้อกันฝนเข่าแล้วนะจ๊ะติดตามไว้เสื้อกันฝนเข่าแล้วก็จะมีสลิปเสื้อโซนเอียงทุกอย่าง เลยตัวนี้มีเกือบอมเด้อเกือบแกมโบ้เข่าแล้วเกือบแกมโบูเข่าห้าร้อยคูมืดจอบนี้ถือว่าเกือบบวมมืดเลยแล้วเกือบแกมโบลูกค้าเอ๋ยอะแล้วก็มีเสื้อลายนี่เป็นลายกระตุนเป็นลายมิกกี้ลายงัวเสื้อลาคอสในลาคอสเข่ารตนี้น่าจะเป็นรตสุดท้ายแล้วลาคอสจะมีลาคอสแล้วก็จะมีนุกนี่เห็นบหงามทุกคนตัวนี้ผ้าดีเลยเด้อรุ่นดีผ้าดีเลยแล้วก็จะมีลาคอสแบบนี้ ตัวนี้สวยตัวนี้งานนะฮะจะเป็นพิงแพนเตอร์โสมใหม่เดอ้อตัวนี้คูชี่พิงแพนเตอร์ตัวนี้จะเป็นลายแบบมาจิกมาจอกเต็มตัวเลยแล้เสื้อรุ่นนี้เข้าแล้วทุกคนที่ตามเพจไว้รลดมีแขนสั้นแขนยาวราคาบอกเลยว่าถือี่หลีหละกกงงามชุดงามเลยตัวนี้เข้าเกือบพันกว่านะนแล้วก็จะมีงานนี่งานปักราคาแค่สิบต้นๆเดอ้อสิบสิบเท่านั้นราคาลักสิบที่ตามเพจไว้รลดนี่ตัวนี้เข้าใหม่ จะเป็นแซมเปียนแซมเปียนเข้าใหม่มีลายสีนะอ่ะโดเลมอนพิงแ์นเตอร์แล้วก็มีลหลายอยา่างตัวนี้ผ้าดีทั้งหมดเลยงานดีนะทุกคนเอ๋ยแล้วก็ยังมีโดเลมอนน่ะนี้อยู่เจคันยาวสุดกระอกกะปุงอ่ะติดตามเพจไวเดอร์ไผ่ที่อยากได้เครื่องราคาส่งเนาะตัวนี้กําลังใจให้เครื่องเข้ามานิน่หลายเลยทุกคนเอ๋ย ติดตามเพกไว้รดเนาะเขามีเวลาไล่แค่สองมือเธอหนึ่งหรือว่ามืออาจจะเป็นมือละเือแค่นั้นเนาะติดตามเพกไว้หรือเขาลุมไล่ไวเด้อไผ่ทีโบยักพาดสําหรับเครื่องราคาสูงเนาะอ่ะบอกไว้แค่นี้นะเสือ้อดอกอันนี้ขายดีเลยทุกคนมาเกือบพันตัวยังเหลือแค่นี้สีหาิบแค่นี้หมดละเด้ออ่ะประมาณนี้ติดตามเพกไว้นะตอนนี้กําลังจัดเครื่องกันอยู่นี่เอาเป็นยังไงคือว่ายังบ้านได้สำเร็จคือ <c oughs> ว่าลุ่มละ สาละค่ะสาน้อยลอยลาน <c oughs> คุณฝากในเดือเครื่องตั้งแข็งอีกแล้วกับเครื่องถาตอบเนะาะไผ่ที่เอฟแจ้งไว้เลยได้ทุกคนเด้อไผ่ที่เอฟเครื่องนี่คือจังเสีย้ยซื้อลูกค้าบางทีอาจเป็นภาษาลาวบางเธอซื้อซื้อบุกขึ้นเนาะเวลาลูกค้าเอฟมาลูกค้าต้องคอมเมนต์ตัวนี้เห็นบอกตัวนี้เป็นของแอดมินพิมเห็นบอกยังถึงส่งสีเขียวนี่แอดมินพิมพ์ตัวน,วนี้ตัวที่ลูกค้าคอมเมนต์มันจะขึ้นแบบนี้ถ้าว่า ลูกค้าที่มีซื้อแปกเนาะลูกค้าเนาะหรือเปลี่ยนซื้อเฟซดูให้ลูกค้าพิมพ์รหัสแบบนี้ทับเนาะจำนวนให้ละเอียดที่ตัวเองอยากได้มันจะขึ้นจำนวนยี่เดอร์ทับจำนวนให้ละเอียดและทับเบอร์ทโรโบอลทรงมาพรา้อมเนาะจะมีเบอร์ทโรโบอลทรงของลูกค้าเลยอันนี้คือเครื่องบบมีเบอร์ทรบอลทรงนะอันนี้กับโมีละยูุหันอีกนี่คือเครื่องบบมีเบอร์ทรบอลทรงลูกค้านนสเลดมาพร้อมจะเป็นการ,ารดีเดอร์สำหรับไผ่ท่แบบอ่ะ สั่งเครื่องใหม่เนาะหรือว่าเป็นลูกค้าที่แบบเซิร์ชซื้อบุึ้นแอดมินจะบุคอยตอบแปลว่าซื้อเขาเนี่ยเซิร์ชบุึ้นเด้อถ้าซื้อได้เซิร์ชขึ้นคือจะเคลียร์เครื่องไว้อยู่แล้วเนาะลูกค้าเนาออันนี้ฝากไว้ก่อนนี่กับตัวเนี้ยเครื่องตั้งแข็งสําหรับไผที่มียอดลบกวนโอนให้เลยเนเด้อเพราะว่าเขาจะเคลียร์เครื่องโอกากะห่านทัวร์ตอนเนี่ให้เบ่งนะสภาพอันนี้เครื่องยังอยู่นอกห้านพ่นออย,ยู่อยู่กายสายคาพ่อนอีกเนาะอันนี้เครื่องคือจะจัดเข้าไปมันมีบนเข่าแล้วอันนี้หากับเคลียร แต่ว่าเนี่ยมันยังคาเครื่องที่แบบเนี้ยนี่แหละนี่แหละแบบนี้แหละมันจะบมีบอลเก็บแล้วนะอ่ะอปากด้วยอันนี้เครื่องตั้งแข็งเดือนหกทางนั้นเลยที่ยังบว์ันโอันี่ก็เดือนหกอันนี้ก็เดือนหกทางลุมเนี่ยเป็นเดือนหกหมดเลยแล้วก็เครื่องนครหลวงไายที่สร้างเครื่องแล้วพนักง,งานออกทุกรอบนะฮับเครื่องรอบตลอดให้ในเดือนตัวนี้คือจะเป็นเครื่องเกา่นานครหลวงนครหลวง บางคนกับบุมีเบิดหูบอลสุงบางคนทูหากับบอหับมีเครื่องหลายมือแบบเนี้ยเนี่ยกลับมาส่งคืนแบบนี้จะได้เคลียออกคือกันนี่เห็นบหมเพว่าี่เครื่องตั้งแข่งนคนครหลวงกับซิลุตจองหลายคือกันนี่เป็นเครื่องนครหลวงทั้งมดอ่ะเต็มเลยฝากในเด้อทุกคนเด้เอไผ่อฟแล้วเอาพร้อมเด้อถ้าว่าบ่อยากได้แท่เทือน่าบ่เอฟก็ได้เนาะต่วันเทือนี้เอฟแล้วต้องหาไปซอบเครื่องตัวเองพรพอมนะอ่ะฝากไว้แค่นี้เครื่องมาหมา่อันนี้ลายมังกรอ่ะ เพิ่งไล่ลูกคะปุยยิง,ง,งนี่อันนี้มาใหม่เด้อนี่สวยมากสวยมากอะน่าจะมีสามลนยนี้เดี๋ยวแกให้เบิรงแบบเบาๆราคาถึกโคตรถึกเลยใครอยากได้ติดตามเพจกไว้นะนี่อะนี่เบิรงทินี้เดี๋ยวจะลายหูไลายตาอ่ะประมาณนี้งามงามเด้อมาหลายอยู่เด้ออันนี้แขนสั้นลายหนึ่งต่างหากแล้วก็จะมีนี่ ัวนี้มาอยู่พันกว่าตู่ไผ่โบรานรอบนี้ถือว่าพลาดแหงทุกคนเอยตัวเนี้พันกว่าตู่นะหมัดละร้อยกัวนี่พันกว่าตู่ติดตามเพจไว้เลยไผ่ที่อยากได้